Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. ป้าลอง น้ำยา น้ำยาล้างจานหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วลูกเนี่ยวันนี้ป้าจะมาทำน้ำยาล้างจาน
แล้วทำยังไงอ่ะ
นี่ไงคะ มีมะกรูดเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญข้าวช่วยป้าเลย
หนูไม่กล้าหยิบใส่หนูกลัวกลิ่นอะ
เหรอ อ่ะงั้นไม่เป็นไรมาให้กำลังใจ กลัวอะไรคะ
กลัวกลิ่น
กลัวเจ็บ นี่ไงลูกมะกรูดใหญ่ไหม
กลัวกลิ่นอะ
เหรอ กลิ่นมันเป็นยังไงลูก
หอมมาก
หอมมากเหรอ
ไม่กล้ากลัว ไม่กล้าหยิบ
เออ แล้วหนูชอบไหมน้ำยาล้างจานที่ป้าทำ
ชอบแล้วแล้วทำยังไงเหรอ
เนี่ย เราหั่นหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มค่ะ
แล้วก็ทำยังไงต่อ
เอาไปต้มแล้วเราก็มากวน เดี๋ยวรอดูส่วนผสมต่อไปนะคะ นอกจากน้ำมะกรูดที่เราต้มแล้วนะคะ
นี
ก็จะมีตัวที่เพิ่มฟองค่ะ
่
เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็มี เอฟ ยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดคราบจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ
แต่หนูจะใช้อันนี้ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบสารเคมีเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเกลือค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นค่ะ ช่วยความข้นค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะ เพราะว่ามะกรูดมันเป็นกรดเราก็จะตัดด้วยน้ำด่างนะคะ เพื่อให้มี พี เอช ที่มันที่สามารถเหมาะกับกับกับมือเรานะคะ เวลาเราใช้เราก็จะได้ไม่มือเราก็จะได้ไม่กระด้างนะคะ จะช่วยนุ่มมือขึ้นนะคะ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้มะกรูดก็กำลังสุกได้ที่แล้วค่ะโอ้โห
ฉันทำเอ ง ใครก็ได้มาหนูก่อนเอามาคน
สวยมากเลย
หอมมากๆเลย
ว้าว
ควันขโมงเลยค่ะ ร้อนมาก ควันขโมงเลยดูสิ นี่เดี๋ยวต้องให้ดูชัดๆ อืม เดือดปุดๆเลยค่ะ
หอมไหม
ถ้ากลิ่นหอมมันเข้าไปในจอได้มันคงจะหอมมากเลยเนาะ
ต้องต้องออกโทรศัพท์รุ่นใหม่ละ ต้องให้คนผลิตโทรศัพท์รุ่นใหม่
เดี๋ยวต่อไปก็
ที่สามารถให้กลิ่นทะลุจอได้
เป็นการ คน
เพราะว่ามันหอมมากเลยค่ะทุกคน
หนูขอได้
เอาไปเทเลยเหรอป้า
ไหม หนูจะเป็น
เองแล้วก็
นี่
ว้า
กดเลย
ว
เออใส่ เอ็น เจ็ดสิบ ต้องใส่หมดก็ได้
ต้องใส่หมดเนาะ
ใส่แค่พอประมาณเนาะ หรือว่าเราจะใส่ทั้งหมด
ใส่ทั้งหมดเลย
ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ อุ้ยน้ำเรานิดเดียวเอง ดูก่อน แต่เราขี้เกียจเก็บนะ ใส่ทั้งหมด
ค่อยๆเติมก็ได้
เราขี้เกียจเก็บ ไม่มีขี้เกียจ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำเอา
ป้ารูดให้เลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
คนเลยฟังข้าวคนเลย
คนไปทางเดียวกันอย่างนี้
มันก็จะเลอะมือป้า
คนไปทางเดียวกันอย่างนี้นะจ๊ะ
ใช่ คนไปทางเดียวกันนะคะ
ถ้าเราคนไปทางนี้เราก็ต้องคนไปทางเดียวกันเลย
ใช่
วันทูทีฟ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ โคนจนส่วนผสม เอ็น เจ็ดสิบ กับ อะไรอะ
เอ็ยี่สิบสี่ค่ะ
อะไร นี่นะคะ ตอนนี้เราก็คนเสร็จแล้วค่ะแล้วต่อไปเราก็ต้องเติมอะไรลงไป
เหนียว วะ
เติมเกลือค่ะ
เติมเกลือลงไปเลยใช่ไหม
ว้า
ใช่
ใส่เยอะไหมคะ
เดี๋ยวฉันไปใส่นะฉันไปล้างมือก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็ จะมาใส่กันเลยค่ะแต่เราเราจะมาใส่เกลือนะคะ
เก็บไปล้างมือก่อนบ๊ายบาย บาย
ก็เป็นเกลือ เกลือไอโอดีนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอขยับเข้ากล้องแป๊บนึง
แม่บอกให้แกะไว้เลย
นี่ค่ะ
จ้าตัวนา
เดี๋ยวมือมันลื่นมากเลยค่ะทุกคน มันลื่นฟองมากเลย เดี๋ยวขอเกะก่อน นี่ค่ะ แล้วก็แกะเสร็จแล้วใส่ปริมาณเท่าไหน ใส่ปริมาณเท่าไหนคะ
ค่อยๆเติม
ฉันจะใส่
ความเข้มข้นของมัน
เดี๋ยวค่อยๆเติม อ่า เดี๋ยวเราค่อย
มันจะเป็น
เติมทีละนิด เติมทีละนิด
แล้วก็คนดูว่ามันข้นหรือยัง
เดี๋ยวฉันจะคนเอง
โอเค
อ่า คน
นี่ค่ะ
ขวดเล็กก็ได้อะ
ให้เข้ากัน
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเติมไปเรื่อยๆเลย ขวัญข้าวก็คนไป นี่ค่ะ เราก็เติมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ครึ่งซองแล้วค่ะ จะจะหมดซองแล้วค่ะ นี่ขวัญข้าวก็มีความสุขกับการคนมากเลยนะคะ คนวนไปจ้า คนไปเรื่อยๆเลย
ดูน้ำยามันข้นไหมหลังจากเติมเกลือลงไปแล้ว
หลังจากเติมเกลือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเติม น้ำถ่าน น้ำขี้เถ้า
น้ำตาลขี้เถ้า
น้ำขี้เถ้านะคะ แล้วเราก็จะเติมลงไปเลยค่ะ เติมประมาณไหนคะ
ครึ่งขวด
ครึ่งขวดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็รินไปเรื่อยๆเลยจ้า อ่า คนไปจ้า คนไปจ้า นี่จ้า เราก็เติมเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ
แต่ไม่เรื่อยๆแต่มัน
น้ำตาลขี้เถ้าเพื่อปรับความสมดุลให้มันเป็นกลางนะคะ เพราะว่าน้ำมะกรูดมันเป็นกรด
พูดดังๆ นี่นะคะ เราก็ เพราะว่าน้ำมะกรูดมันมีกรดนะคะ เราก็เลยต้องเติม น้ำถ่านขี้เถ้าลงไปนะคะ เพื่อจะได้มันจะได้ไปช่วยลดกรด
ยืดมากดูทุก
ค่ะ โอ้โห ยืดเหมือนสลามเลย โอ้โห
เริ่มข้นแล้วค่ะ
มาเริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวพี่ไอช่วยคนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้เข้มข้นกว่าเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันขอ
เดี๋ยวขอคนก่อน
ฉันต่อไปตาฉันนะ
เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนเห็นความข้นของนางแล้วใช่ไหม
ต่อไปตาหนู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 ตา ตาหนูตา
เดี๋ยวเรามาดูกล้องใกล้ๆชัด
ตาหนูของเรา ตาหนู
เดี๋ยวเราไปดูกล้องใช้
ตาเรา ตาของมันข้าตาตาของมัน
ชัดๆกันดีกว่า นี่ค่ะ เราก็ทำน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบวิธีการทำของคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเข้ามาดูที่ช่องน้องข้าวพี่อัย Channel นะคะแล้วตอน
กดใต้คลิปนี้เลยค่ะ นี่ ปิ๊ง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 
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใช้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราสามคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย